สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ผ่าประเด็นโลกนะคะ อยู่กับคุณสถาพรและดิฉันอุบลรัตน์ค่ะ ข่าวแรกวันนี้ไปเริ่มกันที่สเปนนะคะเอ่อที่สเปนเนี่ยก็จะมีประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีก็คือประเพณีเทศกาลวิ่งกระทิงนะคะ แต่ปรากฏว่าในช่วงที่มีโควิด สิบเก้า เนี่ยกิจกรรมนี้ก็ยกเลิกไปจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยกลับมา จัดเทศกาลอีกครั้ง แต่ปรากฏว่าคราวนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะเป็นอุบัติเหตุไม่คาดคิดหลังจากที่มีชายคนหนึ่งนะคะถูกกระทิงเนี่ยไล่ขวิดจนเสียชีวิต นี่นะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์นี้ส่งผลให้ชายอายุ ห้าสิบห้า ปีเนี่ยเสียชีวิต ตามรายงานบอกว่าชายคนนี้นะคะถูกกระทิงขวิดหลายครั้ง แล้วก็คนที่อยู่ในงานพยายามที่จะล่อกระทิง ไม่ให้มันขวิดผู้ชายคนนี้คนเดียว แต่ปรากฏว่ามันไม่สนใจนะ มันพยายามที่จะขวิดผู้ชายคนนี้ สุดท้ายชายคนนี้เนี่ยนะคะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเพราะว่าตกเลือด เนื่องจากว่าต้นขาด้านซ้ายมีแผลใหญ่ แล้วก็มีแผลที่บริเวณศีรษะด้วยนะคะ ล่าสุดสภาเมืองออนด้าของประเทศสเปนเนี่ยต้องยกเลิกการวิ่งกระทิงทั้งหมดตามแผนเทศกาลที่จะมีขึ้น ซึ่งความจริงเนี่ยเทศกาลวิ่งกระทิงเนี่ยจะมีไปจนถึงวันที่ หก พฤศจิกายน แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยทางเทศบาลเขาก็เลยยกเลิกไปก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นที่โต้เถียงกันว่าเอ่อเทศกาลวิ่งกระทิงเนี่ยมันควรจะยกเลิกหรือไม่ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีบริษัทที่ไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับไอ้เทศกาลนี้เนี่ยนะคะปรากฏว่า สี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะชาวสเปนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการห้ามสู้กับกระทิง ส่วน สามสิบสี่จุดเจ็ด ไม่เห็นด้วย แต่ก็ไม่ได้สนับสนุนให้ออกเป็นข้อห้ามตามกฎหมาย ในขณะที่ สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยที่สุดนะคะ บอกว่าเทศกาลนี้ควรจะมีเอาไว้
อืม บางคนก็บอกว่าควรอนุรักษ์เอาไว้
ค่ะ
นะฮะ อ่ะจากสเปนข้ามไปที่อังกฤษนะฮะคุณผู้ชมครับที่อังกฤษเนี่ยในช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นปรากฏว่าเกิดเหตุรถไฟชนกันในอุโมงค์นะฮะ ซึ่งเป็นรถไฟใกล้เมืองชอนเบอรีทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษ ทางอาการอังกฤษเนี่ยนะครับก็ระดมเจ้าหน้าที่เข้าไปกู้ภัยแล้วก็ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่าห้าสิบคนด้วยกันนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะสิ่งที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นโดย รถไฟขบวนหนึ่งของบริษัทแกรนด์เวสเทิร์น Railway ซึ่งเป็นผู้ให้บริการรถไฟเส้นทางนี้เนี่ยนะครับคือเหมือนกับเขาวิ่งมาพอเข้ามาในอุโมงค์เข้ามาในอุโมงค์เนี่ยมันมีบางตู้เนี่ยนะฮะมันร่วง
อืม
มันหล่นจากราง
ค่ะ
นะก็คือตกรางแหละ แล้วพอตกรางปุ๊บเนี่ยมันทำให้อาณัติสัญญาณสำหรับในการแจ้งสับเปลี่ยนรางต่างๆเนี่ยมันเสียหมดเลย
อื
มันก็เลยมีอีกขบวนหนึ่งที่กำลังแล่นมาเนี่ยนะฮะ
ม ค่ะ
ไม่ทราบว่าไอ้สัญญาณเนี่ยมันพังไง
อืม
นะฮะ ก็เลยชนเข้าไปกับ ขบวนที่ตกรางอยู่นะฮะก็เลยทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก นะครับ เขาบอกว่าต้องไปอพยพผู้โดยสารที่อยู่ใน ขบวนรถไฟออกมาเนี่ยราวๆหนึ่งร้อยคน
ค่ะ
สาเหตุที่ทำให้คนนั้นเนี่ยบาดเจ็บเยอะเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าพอตู้มันตกรางปุ๊บเนี่ยแล้วมันเหตุการณ์มันเกิดในอุโมงค์
อืม
ผู้โดยสารเนี่ยกำลังเก็บข้าวเก็บของเก็บกระเป๋าเก็บสัมภาระเนี่ยกำลังจะลงจากขบวนรถเพื่อเดินเลาะออกมาจากอุโมงค์ไงฮะ
อืม
แล้วอีกขบวนหนึ่งเนี่ยมันพุ่งเข้ามาชนปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้คือทุกคนไม่ได้นั่งอยู่กับที่อะ
ค่ะ
นะครับล้มระเนระนาดกันไปก็เลยทำให้เกิดอาการบาดเจ็บเนี่ยไปหลายราย
ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษนะเขาบอกว่าเป็นขบวนรถไฟที่เดินทางระหว่างปอร์ตสมัธแล้วก็บริสตอลกับขบวนรถไฟที่มาจากสถานีวอเตอร์ลูในลอนดอนไปยังโฮนิตันนะฮะ นี่เป็นสองขบวนที่ชนกัน
ค่ะ
แล้วชนกันในอุโมงค์นะฮะ
โอ้ยังกระโดมิโนเลยนะ
ครับ
คือพอมันเสียหลักไปส่วนหนึ่งเนี่ยแน่นอนมันคุมไม่ได้ละ
ใช่
อืม
คือคือ ไอตัวสัญญาณที่มันคอยสับเปลี่ยนสับรางต่างๆเนี่ยมันเสียหมดเลยไง
อืม อ๋อ เวลาจะสวนกันเนี่ยมันต้องต้องสับราง อ๋อ
ใช่นะฮะ มันมันคือเหมือนว่าถ้ามันมีขบวนรถอีกขบวนหนึ่งเนี่ยยังอยู่ในราง
อ่า
สัญญาณจะต้องบอกคันที่กำลังมาเนี่ยนะฮะให้ต้องเบี่ยงอะไรแบบนี้แต่ปรากฏว่าพอคันนี้มันตกรางขบวนนี้มันตกรางปุ๊บเนี่ย
อื ม
อาณัติสัญญาณต่างๆมันเสียไง
ค่ะ
มันไม่บอกกับอีกขบวนหนึ่งที่กำลังแล่นสวนมาไง
โอ้โห
ก็เลยเกิดการชนกัน
ค่ะ จากอังกฤษนะคะ ไปต่อกันที่สาธารณรัฐเช็กนะคะ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ เป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากกรณีของเคเบิลคาร์ ก็คือกระเช้าลอยฟ้านะ ท่านผู้ชมหลายท่านน่าจะเคยใช้บริการนะคะสำหรับแหล่งท่องเที่ยวบางแห่งที่ต้องการให้ชมวิว หรือว่าทัศนียภาพในมุมสูงเนี่ยเขาก็จะมีเคเบิลคาร์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะบนยอดเขาเจสเต็ดนะคะที่สาธารณรัฐเช็กค่ะ ปรากฏว่าเคเบิลคาร์หรือว่ากระเช้าลอยฟ้าเนี่ย มันร่วงลงมาจากสายเคเบิลเนี่ย แล้วก็ในกระเช้านี้เนี่ยมีผู้โดยสารนั่งอยู่หนึ่งคนนะคะตกลงมาสุดท้ายเสียชีวิต โดยทางด้านของการรถไฟสาธารณรัฐเช็กนะคะระบุว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นหนึ่งวันก่อนที่จะถึงกำหนดซ่อม คือเคเบิลคาร์ ตัวนี้เนี่ยเขามีกำหนดซ่อม สมมุติว่าซ่อมวันนี้นะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานคือหนึ่งวันเท่านั้นก่อนที่จะถึงกำหนดซ่อม ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งตรวจสอบนะคะว่า